นั่นผู้ใดมานี่ผู้ใดมาผู้ใดมาหายายเนาะผู้ใดมาเฟียก้นเฟียดากอยู่เนาะนี่เนาะ อันนี้ใช่ไหมแพงคิงเจ้าของก็อย่างนี้เด้โอ้ย รอทุกวันเลยค่ะ อ่าน้องพลอยกับน้องเพชรพรุ่งนี้จะไปวัดนะคะไม่รู้จะทันหรือเปล่าไม่น่าจะทันเครื่องนี่เพิ่นจะซ้ำเขา โอ้ย อะไรอะไรอะไร ไป โอ้จ้า พี่หนึ่งพี่หนึ่งจะไปแล้ว พี่หนึ่งจะไปแล้วบ๊ายบาย อืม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  บาย บ๊ายบาย อืม เอา
พี่นอนรอก่อนนะ
ค่ะ เฮียออกได้ย่างเหียย่างย่างกลับไปกลับมาก็ได้เฮียย้อนอยู่เด้พี่น้อง ถ้าอยู่ขอนแก่นมันเฮียบออก มันมันอยู่แต่เฮียนบริเวณไกลๆนึงสิเว้ย ขันย่างเนี่ยก็มันลงโอ้ยย้ายให้ อึบอึบ อืมอืม ขนมไป เต้ ขนมไม่ใส่ได้กินไปผู้ใดให้ยานะเต้ ว่าเอาขนมให้น้องกินแน่น่ะ อันที่ไม่มีฮอทดอกอะนะขนมปังอะนะ เออหนูเหนื่อยแล้วลูก หนูเหนื่อยเดี๋ยวจะให้ยายอุ้ม เหนื่อยแล้ว อู้เย็นจังเลยอู้เย็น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 
เย็น
เย็นไหมพูดอ่ะพูดอ่ะเย็นว้าวเย็น <laughs> ทรงผม ว้าวว้าวว้าวทรงผมไหม ว้าวเย็นเย็นตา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 ไก่ไก่อ่ะพี่ตีเต้นไก่ไก่สิไก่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 เต้นเต้นเต้นไก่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  ไปแล้วว้าวแล้ว เมื่อยแล้ว เออพระอายางเนี้ยเหรอ